ดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ วันพุธกลางคืนเนี่ยจะมีความเครียดมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงดีกับชีวิต แต่บอกเลยว่า เดี๋ยวจะมีงานที่ดีและมั่นคงเข้ามานะคะ ดังนั้นในเรื่องของเงินเนี่ย ก็รู้สึกกดดัน แล้วก็รู้สึกทุกข์ใจมากๆเลยค่ะ แต่บอกเลยว่า งานที่คุณทำเนี่ย จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่ อุปสรรคต่างๆจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในความดีนะคะ อาจารย์แอนแนะนำให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ คนโสดโฟกัสหาเงินค่ะ ส่วนคนมีคู่ต่างฝ่ายต่างหาเงินเพื่อสร้างอนาคตกันค่ะ สุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วง แนะนำนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ